โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำหุ่นซุปเปอร์ฮีโร่นะ Avengers Endgame มาเป็นแบบซุปเปอร์ฮีโร่ที่สามารถขยับแขนขาได้นะครับ ชุดนี้นะ มีมาให้อยู่ทั้งหมด 6 แบบ รู้สึกว่าชุดนี้จะให้แบทแมนกับซูเปอร์แมนปนมาให้ด้วยนะ ไงครับ ขยับได้นะ ข้อต่อดัดได้หมดเลย ยกเว้นแต่ข้อศอกนี่แหละนะที่ดัดไม่ได้ โหหมุนได้รอบเลย เอ้าหลุดเฉย โอ้ มันเป็นข้อต่อกลมๆครับ อัดใหม่ อ่ะ อาจจะได้ยินเสียงแก๊ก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 บ้างนะ สวิตช์อยู่ด้านหลังครับ ต้องกดค้างนะ โล่ก็มีมาให้นะครับ รู้สึกว่าจะใส่ได้แค่มือขวานะ เพราะว่า มือซ้ายมันกำมือไว้อะ ดัดท่าดัดทางได้ครับ นี่ไง ดัดให้นั่งก็ได้นะ ดัดให้ยืนก็ได้ รู้สึกว่าพลาสติกบางไปสักนิดนึงสำหรับชุดนี้ มีไฟมาให้ทุกตัวนะครับชุดนี้ เดี๋ยวมาดู ตัวอื่นกันบ้าง มาดูตัวที่สอง ไอรอนแมน โอ้ สังเกตนะครับว่าตัว body ในชุดนี้ทุกตัวจะเหมือนกันหมดเลย ยกเว้นแต่ฮักเท่านั้นเองนะ ที่ไม่เหมือนใคร แต่ตัวอื่นนี่เหมือนกันหมดเลยนะ คือแบบ body จะเหมือนกับของ กัปตันอเมริกาเลยครับ หัวก็ถอดได้นะ มันเป็นข้อต่อกลมๆครับ อัดใหม่ได้นะ ชุดนี้ไอรอนแมนไม่ให้อาวุธอะไรมาเลย ครับ ดัดท่าดัดทางได้นะ แต่เสียอย่างเดียวก็ตรงที่ข้อศอกดัดไม่ได้เลยแหละ มีไฟมาให้ทุกตัวนะครับที่หน้าอกนะ วัสดุพลาสติกบางไปสักนิดนึงชุดนี้ เดี๋ยวเขาดัดให้ยืนได้ก่อน ชุดนี้ดัดตั้งสองขาค่อนข้างยากนะ ได้ไหมได้อยู่ มาดูตัวที่สามกันบ้าง ก็คือสไปเดอร์แมน หุ่นผอมเพรียวอย่างสไปเดอร์แมนนี่ขนาด body ก็เท่ากับไอรอนแมนที่ใส่เกราะเลยอ่ะ ก็ลายไม่คือลายก็ paint แบบธรรมดานะคือไม่ได้มีลายตะข่ายเลยนะครับ หัวก็หมุนได้นะ หมุนได้รอบเลย ตัวนี้หัวไม่หลุด ดัดขาดัดเข่าได้ครับ แต่ดัดข้อศอกไม่ได้นะ นั่งเป็นท่าวินมอเตอร์ไซค์ได้ไหมได้อยู่ ชุดนี้มีไฟมาให้ด้วย ลองกดค้างสักนิดนึงนะ คือถ้าปล่อยไฟมันก็ดับ เดี๋ยวตั้งได้อยู่ มาดูแบบที่ 4กันบ้าง ฮักยักษ์เขียว ใหญ่ที่สุดในชุดนี้แล้วสำหรับฮัก มีสวิตช์มาให้ชัดเจนเลยด้านหลัง รู้สึกว่าตัวนี้ขยับขาขยับเข่าไม่ได้นะแต่ว่า ตัว ลำตัวหมุนได้ รอบองศาเลย ศอกงอไม่ได้ หัวก็หมุนได้เหมือนกันครับยังไงหมุนได้เหมือนกันนะมีสวิตช์ด้านหลังมาให้ด้วย ก็เหมือนกับฮักยักษ์เขียวทั่วๆไปนะที่ผมเคยทำคลิปไปแล้ว เหมือนกันเด้เลย ครับ ตัวนี้ขยับอะไรไม่ได้เลย หมุนลำตัวได้อย่างเดียว ถึงบอกว่าตัวใหญ่ก็เถอะนะแต่ว่า ขนาดส่วนสูงก็ยังเล็กกว่าสไปเดอร์แมนอะ ชุดนี้ไม่มีทอมาให้นะ แต่ให้พวก DC มาแทน แปลกดีเหมือนกัน อยากให้มีทอกับแบล็คแพนเทอร์บ้าง body ก็เหมือนกับกัปตันอเมริกาเด้เลยครับไง หัวหมุนได้นะแต่ติดผ้าคลุมสักนิดนึง ดัดขาดัดเข่าได้ชุดนี้ ครับ มีสวิตช์มาให้ด้วยด้านหลังครับ กลางหน้าอกเลย รู้สึกว่าลวดลายสี ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะมีแต่สีแดงกับสีฟ้าเองชุดนี้ ผ้าคลุมก็ธรรมดาไปสักนิดนึงด้วยอ่ะ ก็อย่างว่านะ ของตามร้านค้าทั่วไปถูกๆมันก็อย่างนี้แหละ มาดูแบบสุดท้ายกันบ้างก็คือ แบทแมน คือแบบ body ลำตัวเหมือนกันหมดเลยต่างกันก็แค่ตรงส่วนหัวหน้ากากเท่านั้นเองที่ให้มาไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้หมุนได้รอบเลยไม่ติดผ้าคลุมด้วย ชุดนี้ตัว body ดำดำทั้งตัวเลย ครับสวิตช์ก็อยู่ด้านหลังนะ เป็นปุ่มแดงๆเห็นชัดเจนเลย คือชุดนี้ถ้าดัดศอกได้ก็แจ่มเลยนะครับนี่ แต่แค่นี้ก็โอเคแล้วนะ อาจจะได้ยินเสียงแก๊กแก๊กแก๊กหน่อยนะเพราะว่าใหม่ๆก็อย่างนี้แหละฝืดๆบ้าง แต่ดัดไปนานๆเดี๋ยวข้อต่อมันก็จะหลวม อ่อนเอง ก็ลองไปหาเดินดูตามร้านค้าทั่วไปนะครับ เป็นของเล่นแผงนะ ถ้าคุมธรรมดาเกินไปชุดนี้ คลิปหน้าก็ กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ